การใช้งานหน้าจอ Multi Information Display ตอนที่ หนึ่ง หมวดที่ หนึ่ง สัญลักษณ์รูปใบไม้ หมวดที่ สอง สัญลักษณ์รูปรถในเลน หมวดที่ สาม สัญลักษณ์รูปตัวโน้ต หมวดที่ สี่ สัญลักษณ์รูปตัว ไอ หมวดที่ ห้า สัญลักษณ์รูปเฟือง หมวดที่ หก สัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจ หมวดที่ หนึ่ง สัญลักษณ์รูปใบไม้ คือหน้าจอแสดงผลต่างๆของรถยนต์ หนึ่งจุดหนึ่ง Fuel Economy หน้าจอแสดงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน และแสดงระยะทางที่วิ่งใช้งานได้ต่อปริมาณน้ำมันที่เหลือ หนึ่งจุดสอง Eco Score หน้าจอแสดงสถานะการทำงานของระบบ Eco Mode หนึ่งจุดสาม Digital Speed หน้าจอแสดงความเร็วของรถในรูปแบบดิจิตอล
หนึ่งจุดสี่ อี วี Ratio หน้าจอแสดงค่าเฉลี่ยการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า หมวดที่ สอง สัญลักษณ์รูปรถในเลน หน้าจอแสดงผลการทำงานของ Lane Tracing Assist และ Radar Cruise Control
หมวดที่ สาม สัญลักษณ์รูปตัวโน้ต หน้าจอแสดงผลคลื่นวิทยุ หมวดที่ สี่ สัญลักษณ์รูปรถพร้อมตัว ไอ สี่จุดหนึ่ง Energy Monitor หน้าจอแสดงสถานะการใช้พลังงานของตัวรถ สี่จุดสอง Safety System Status หน้าจอแสดงสถานะของระบบความปลอดภัย